เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการบริหารราชการแผ่นดินโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา นอกจากภารกิจที่สำคัญที่สุดคือการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศแล้ว การปฏิรูปประเทศในทุกมิติทั้งปัจจุบันและอนาคต คืออีกหนึ่งภารกิจหลักที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ดำเนินการคู่ขนานกันไปตลอดในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเพื่อเปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างสมบูรณ์และยั่งยืนในทุกมิติ การเปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์และยั่งยืนโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จะดำเนินการภายใต้แนวทางขับเคลื่อนประเทศไทยหรือโรดแมป ซึ่งประกอบด้วยสามระยะ คือระยะที่หนึ่ง แก้ปัญหาเร่งด่วนและขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินในเรื่องที่ติดขัดและเป็นปัญหาเตรียมการเข้าสู่การปฏิรูปในระยะที่สองด้วยการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในขั้นต้น คืนความสุขให้ประชาชน ระยะที่สอง คือการใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวทั้งการจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติสรรหานายกรัฐมนตรีการยกร่างรัฐธรรมนูญและการจัดตั้งสภาปฏิรูปในกรอบเวลาหนึ่งปี และระยะที่สาม คือการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ซึ่งแนวทางการขับเคลื่อนประเทศไทยดังกล่าว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นผู้มอบนโยบายและสั่งการไว้ โดยมีการจัดโครงสร้างการปฏิบัติงานแบ่งเป็นสามกลุ่มงาน คือ กลุ่มงานรักษาความสงบเรียบร้อย กลุ่มงานบริหารราชการแผ่นดิน และกลุ่มงานสร้างความปรองดองและการปฏิรูป ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่คสช.เข้ามาควบคุมอำนาจบริหารราชการแผ่นดิน ได้ดำเนินการตามความมุ่งหมายที่วางไว้และต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน โดยในส่วนของกลุ่มงานรักษาความสงบเรียบร้อย มีความจำเป็นต้องประกาศใช้กฎอัยการศึกเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถหยุดความรุนแรงที่เกิดจากความขัดแย้งซึ่งส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้ทันที ในระยะเริ่มต้นมีความจำเป็นต้องประกาศห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิว เพื่อให้คสช.ได้จัดระเบียบและดูแลความสงบเรียบร้อยที่อาจกระทบต่อเสรีภาพในการใช้ชีวิตประจำวันและต่อมาได้มีการผ่อนคลายมาตรการมาอย่างต่อเนื่อง มีการปรับลดเวลาจาก ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ห้านาฬิกาเป็น ยี่สิบสี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ตามมาด้วยการยกเลิกเคอร์ฟิวในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และได้ยกเลิกเคอร์ฟิวทั่วประเทศ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนหลังเข้ามาควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินเพียง ยี่สิบสี่ วัน เนื่องจากสถานการณ์โดยรวมในพื้นที่ต่างๆได้คลี่คลายลง และไม่ปรากฏสิ่งบอกเหตุอันจะนำไปสู่การเกิดเหตุการณ์ความรุนแรง ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขและให้ธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการกลับมามีความคล่องตัวดังเดิม อย่างไรก็ตามคสช.ยังจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลา จะเห็นได้จากสถิติจับกุมอาวุธสงครามในช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงการบริหารราชการแผ่นดินโดยคสช.มีสถิติการจับกุมอาวุธสงครามที่ผู้ไม่หวังดีนำมาใช้ก่อเหตุความรุนแรงจำนวน สิบเก้า ครั้ง และเมื่อคสช.เข้ายึดอำนาจการปกครองสามารถตรวจยึดและจับกุมอาวุธสงครามรวมถึงผู้นำอาวุธสงครามมาทิ้งไว้ได้สูงถึง ห้าสิบเอ็ด ครั้ง คิดเป็นจำนวนรวมของอาวุธ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กระบอกเครื่องกระสุน สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นัดและวัตถุระเบิด สองร้อยหกสิบห้า ลูก ส่วนการเชิญบุคคลที่อยู่ในความขัดแย้งทั้งโดยตรงและโดยอ้อมเข้ารายงานตัวต่อคสช.เป็นการเชิญตัวมาเพื่อสร้างความเข้าใจโดยคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อความมั่นคงของประเทศและประชาชนในทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมืองและสังคมซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดีและพร้อมที่จะร่วมสนับสนุนงานรักษาความสงบเรียบร้อยอย่างเต็มที่ การเชิญบุคคลมาเป็นจำนวนมากนั้น เพราะมีหลายกลุ่มอยู่ในความขัดแย้งมาเป็นเวลาหลายปีมีคนเกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากโดยไม่เกินเจ็ดวันจะปล่อยออกมาหากผู้ใดมีคดีอื่นมีหมายเรียกมีหมายจับเดิมก็จะส่งตัวให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการต่อไปคสช.ได้เริ่มดำเนินการขับเคลื่อนในการบริหารราชการแผ่นดินโดยจัดแบ่งกลุ่มงานออกเป็นห้าฝ่ายและหนึ่งส่วนงานซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ได้มอบหมายนโยบายให้ทุกฝ่ายรีบไปดำเนินการและช่วยแก้ไขปัญหาที่สะสมมานานเพื่อให้เกิดผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพสูงสุดดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายความมั่นคง มีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้า และพลเอกอักษราเกิดผลเสนาธิการทหารบกเป็นรองหัวหน้า โดยเริ่มปฏิบัติการจับกุมอาวุธสงครามในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งติดตามสืบสวนสอบสวนจับกุมเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธสงครามได้เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนของกลุ่มการเมืองธุรกิจผิดกฎหมายและเจ้าหน้าที่รัฐได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ ผลจากการบูรณาการหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งทหารตำรวจสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.สายงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน และภาคอื่นๆรวมทั้งภาคประชาชนยังทำให้การปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายอาทิการปราบปรามเครือข่ายยาเสพติดบ่อนการพนันและกระบวนการทำลายทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงการบูรณาการเรื่องแรงงานทั้งระบบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตลอดจนขับเคลื่อนการสร้างความเข้าใจกับต่างประเทศในทุกมิติ ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานอื่นๆทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชน สอง ฝ่ายเศรษฐกิจ มีพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นหัวหน้าและ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นรองหัวหน้า ผลงานที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือการปลดล็อกข้อจำกัดการจ่ายเงินให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้เริ่มจ่ายเงินให้ชาวนาตามลำดับใบประทวนที่ขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมและสามารถจ่ายเงินให้ชาวนาได้ครบทั้งหมด แปดแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบแปด รายจำนวนเงิน แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเร็วกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน และถือเป็นการปิดบัญชีหนี้จำนำที่ค้างไว้กับชาวนาทั้งหมดทั่วประเทศซึ่งเม็ดเงินที่ลงไปถึงมือชาวนาจะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยการบริโภคภายในครัวเรือนและการชำระหนี้สินต่างๆส่งผลให้ภาพรวมเศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนอย่างชัดเจน โดยคาดว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี จะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ ศูนย์จุดสอง ขณะที่ฤดูการผลิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คสช.ได้มีการประชุมร่วมกับตัวแทนชาวนาจากสามสมาคม ตัวแทนสมาคมโรงสีข้าวไทย สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อหามาตรการช่วยเหลือชาวนา ก่อนจะมีมติใช้แนวทางการลดต้นทุนการผลิตข้าวให้กับชาวนา แทนโครงการรับจำนำข้าว โดยจะช่วยลดต้นทุนการผลิตขั้นต่ำประมาณ ห้าร้อย บาทต่อไร่ จากต้นทุนปัจจุบันที่ สี่พัน บาทต่อไร่ แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่ หลังแนวทางดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งผู้ประกอบการผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเคมี ยาปราบศัตรูพืช เมล็ดพันธุ์ข้าว ผู้จำหน่ายสินค้าปัจจัยการเกษตร และผู้ให้เช่านา รวมถึงธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ที่จะช่วยเหลือด้านสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ สนับสนุนด้านการตลาด เพื่อลดการผูกขาดนายทุน ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง ส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์และโรงสีข้าวขนาดเล็ก ให้ทั่วถึงทุกพื้นที่ในอนาคต นอกจากการปิดบัญชีหนี้โครงการรับจำนำข้าวแล้ว คสช.ยังเดินหน้าทำความเข้าใจกับต่างประเทศ ผ่านเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ประจำต่างประเทศของไทย ถึงข้อมูลข้อเท็จจริง และความจำเป็นในการเข้าควบคุมอำนาจของคสช.ตลอดจนชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนประเทศไทย หรือโรดแมป โดยเฉพาะการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ ที่ยังเน้นเรื่องการค้าเสรี และการดูแลผลประโยชน์ของมิตรประเทศในประเทศไทย ได้มีการพบปะพูดคุยกับผู้แทนบริษัทผู้ประกอบการสหรัฐอเมริกายุโรปจีนและญี่ปุ่นเป็นต้น ซึ่งทำให้สถานการณ์ด้านต่างประเทศเริ่มมีท่าทีที่ดีขึ้นและเข้าใจถึงสถานการณ์ในประเทศไทยมากขึ้น ส่งผลให้ความเชื่อมั่นในเวทีต่างประเทศในทุกภาคส่วนทั้งในด้านการทูตภาคธุรกิจอุตสาหกรรมทั้งภาคราชการและเอกชนมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นได้จากรายงานเศรษฐกิจของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพบว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในประเทศไทยโดยรวมในเดือนพฤษภาคมปรับตัวดีขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ เดือนมาอยู่ที่ระดับ หกสิบจุดเจ็ด จากเดิม ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ในเดือนเมษายนเนื่องจากสถานการณ์ภายในประเทศเริ่มมีการผ่อนคลายทำให้ผู้บริโภคลดความกังวลทางการเมืองและความขัดแย้งลง ค่าเงินบาทมีการปรับตัวแข็งขึ้นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์และตราสารหนี้มีการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เพิ่มเติมเป็นจำนวน แปดพัน ล้านบาทและ เก้าพัน ล้านบาทตามลำดับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของนักลงทุนต่างๆในแนวทางการบริหารงานด้านเศรษฐกิจของคสช.ในภาพรวมเป็นอย่างดี สำหรับโครงการต่างๆทั้งที่ยังไม่ได้ดำเนินการและที่ได้อนุมัติดำเนินการไปแล้วได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.มีพลโทอนันตพรกาญจนรัตน์รับผิดชอบโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมดำเนินงานเพื่อติดตามและตรวจสอบโครงการขนาดใหญ่ วงเงินเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทให้เกิดความโปร่งใสคุ้มค่ามีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างแท้จริง โดยตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้ติดตามแผนงานหรือโครงการที่มีวงเงินสูงมีปัญหาในการดำเนินงานและอยู่ในความสนใจของประชาชนแล้ว สิบ โครงการวงเงินรวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทอาทิโครงการจ้างให้บริการระบบตรวจสอบและคัดกรองผู้โดยสารล่วงหน้าและโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สองของการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย การใช้จ่ายเงินกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงาน โครงการจัดการเรียนการสอนโดยใช้คอมพิวเตอร์พกพาหรือแท็บเล็ต ของกระทรวงศึกษาธิการ และการบริหารจัดการการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นต้น ส่วนโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า สองจุดสอง ล้านล้านบาทและโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ สามจุดห้า แสนล้านบาท หัวหน้าคสช.ได้สั่งการให้มีการทบทวนใหม่ทั้งหมด หลังรับฟังข้อมูลการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบที่ภาครัฐดำเนินการมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สามสิบหก หน่วยงาน โดยมีพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ เป็นประธานบริหารจัดการ ซึ่งหัวหน้าคสช.ได้ขอให้ทุกส่วนราชการร่วมกันศึกษารายละเอียดแผนบริหารจัดการน้ำใหม่ทั้งหมด โดยไม่ต้องคำนึงถึงตัวเลขโครงการ สามจุดห้า แสนล้านบาท แต่ต้องการจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำให้ครอบคลุมการแก้ปัญหาทั้งระยะเร่งด่วน หรือเฉพาะหน้า ระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบเอ็ด อย่างน้อยเป็นระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปี และแผนงานโครงการของทุกกระทรวงที่เกี่ยวกับน้ำในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หากตรงกับความต้องการและความจำเป็นเร่งด่วนของประชาชนให้เร่งดำเนินการ แต่หากโครงการใดที่ยังไม่พร้อม ให้นำไปพิจารณาในแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไป ขณะที่โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า สองจุดสอง ล้านล้านบาท คสช.ต้องการให้นำเสนอแผนยุทธศาสตร์ในภาพรวมพร้อมกันทั้งหมด ทั้งทางรถไฟ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ โดยกระทรวงคมนาคมได้เสนอแผนยุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่งของประเทศ ต่อที่ประชุมฝ่ายเศรษฐกิจ ซึ่งได้มีมติเห็นชอบขั้นต้น ที่จะดำเนินโครงการระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ แต่ขอให้ตัดโครงการรถไฟความเร็วสูงออกจากแผนไปก่อน เนื่องจากที่ประชุมเห็นว่าไม่ใช่โครงการจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งหลังจากนี้กระทรวงคมนาคมจะกลับไปหารือร่วมกับกระทรวงการคลัง เพื่อพิจารณาแหล่งเงินทุนที่จะนำมาใช้ในการดำเนินโครงการให้แล้วเสร็จ ก่อนนำเสนอให้ที่ประชุมเศรษฐกิจพิจารณาอีกครั้ง เพื่อเสนอหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ อนุมัติในหลักการ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ก่อนพิจารณาดำเนินการ ทั้งนี้ต้องฟังเสียงจากประชาชนด้วย สาม ฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม มีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นหัวหน้า และพลโทฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขเป็นรองหัวหน้า รับผิดชอบการแก้ไขปัญหาข้อขัดข้อง และผลกระทบที่เกิดจากข้อกฎหมายต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงาน อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง และการลดความขัดแย้ง โดยตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ได้เดินหน้ามาตรการปราบปรามยาเสพติด และการปราบปรามการคอร์รัปชัน โดยในส่วนของการปราบปรามยาเสพติดนั้น ได้เชิญหน่วยงานป้องกันปราบปรามยาเสพติด หน่วยงานบำบัดยาเสพติด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือถึงกรอบการทำงานไม่ให้ซ้ำซ้อนกัน และยังให้ความสำคัญกับการตัดเส้นทางการเงินของผู้ค้ายาเสพติด ด้วยการขอความร่วมมือจากสมาคมธนาคารไทย และสมาคมที่เกี่ยวกับสถาบันการเงิน หาทางระงับไม่ให้ผู้ค้ายาเสพติดทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างคล่องตัว ล่าสุด คสช.ได้สั่งการให้กรมราชทัณฑ์แยกผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่ไปขังในเรือนจำเขาบินที่จังหวัดราชบุรีที่มีระบบป้องกันอย่างเข้มงวด ส่วนการแก้ปัญหาคอร์รัปชัน นอกจากจะมีการทำความเข้าใจกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงและสถาบันการเงินถึงการปฏิบัติตามกฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินรวมทั้งการขอความร่วมมือตรวจสอบธุรกรรมการเงินเพื่อป้องกันปัญหาการฟอกเงินในส่วนของการตรวจสอบการทุจริต ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาได้ส่งให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ดำเนินการไปตามกระบวนการขณะเดียวกันคสช.ได้จัดตั้งคณะทำงานตรวจสอบการทุจริตในเรื่องข้าวไปอีกทางหนึ่งด้วยเพื่อให้เกิดความชอบธรรมอย่างแท้จริง สำหรับการกระทำความผิดอื่นๆเรื่องใดยังไม่นำเข้ากระบวนการยุติธรรมให้นำเข้าโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการศาลโดยมิได้เลือกปฏิบัติทุกฝ่าย สี่. ฝ่ายสังคมจิตวิทยา มีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นหัวหน้าและพลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์เป็นรองหัวหน้า รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาที่ทำให้สังคมไทยอ่อนแอโดยเริ่มต้นด้วยการดำเนินการจัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับคนในชาติในรูปแบบต่างๆในทุกพื้นที่ทั่วประเทศเพื่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีพร้อมเร่งรัดให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเดินหน้าปราบปรามและจับกุมผู้บุกรุกผู้สมคบและผู้สนับสนุนช่วยเหลือในการตัดไม้ทำลายป่าในทุกหมู่บ้านและชุมชนทั่วประเทศ ให้ได้มีผลจริงจังในทุกพื้นที่รวมทั้งสกัดกั้นการลักลอบตัดไม้มีค่าหรือไม้หวงห้ามการนำเข้าและส่งออกไม้ที่ผิดกฎหมาย การดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกทำลายและการประสานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งภาคประชาชนและองค์กรชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการดูแลรักษาป่าอย่างจริงจังด้วย และล่าสุดหลังการหารือกับสิบหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการถึงข้อดีข้อเสียของโครงการจัดซื้อแท็บเล็ต ที่ประชุมได้มีมติให้ยุติการจัดซื้อแท็บเล็ตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในโซน สี่ ของนักเรียนชั้นม หนึ่ง ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งยกเลิกการจัดซื้อแท็บเล็ตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากไม่คุ้มค่าและไม่เหมาะสมพร้อมให้นำงบประมาณที่เหลือในโซน สี่ จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทกับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อีก ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทไปทำอย่างอื่นที่เกิดประโยชน์แก่การศึกษาอย่างเช่น Smart Classroom E-Learning เป็นห้องคอมพิวเตอร์ไว้ที่โรงเรียนให้นักเรียนหมุนเวียนมาใช้ซึ่งจะเกิดประโยชน์ในวงกว้างมากกว่า ห้า ฝ่ายกิจการพิเศษ มีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเป็นหัวหน้ามีพลโทสุชาติหนองบัวเป็นรองหัวหน้า รับผิดชอบการดำเนินการให้ส่วนราชการซึ่งเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศและการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนซึ่งนอกจากได้มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและการสานต่อกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติกองทุนช่วยเหลือผู้ประกอบการในหมู่บ้านและชุมชนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกองทุนส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์และโครงการพัฒนาเมือง เนื่องจากเป็นกองทุนที่เป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วยังได้ขอให้ที่ประชุมคสช.อนุมัติเงินงบประมาณกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำไปช่วยเหลือวัดและพระภิกษุสามเณรที่ประสบภัยแผ่นดินไหวในพื้นที่ภาคเหนือตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วย นอกจากนี้ ยังได้มอบหมายให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับทุกภาคส่วนจัดทำรถแมพเดินหน้าการปฏิรูประบบราชการใน แปด แนวทางหลัก รวมทั้งเพิ่มการรับข้อร้องเรียนทางสายด่วน หนึ่ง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  เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายคสช.ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและพฤติกรรมที่เป็นภัยด้านความมั่นคงของประเทศรวมทั้งการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศและการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ด้วย สำหรับหนึ่งส่วนงานที่เป็นหน่วยขึ้นตรงกับหัวหน้าคสช.ที่มีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสช.มีพลโทชาติอุดมติฏฐศิริเป็นรองเลขาธิการได้รับมอบหมายให้ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานต่างๆของคสช.รวมถึงการแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนต่างๆของประชาชนโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นปัญหาปากท้องของประชาชน และกลุ่มงานสุดท้ายคือกลุ่มงานสร้างความปรองดองและการปฏิรูปมีพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รักษาการปลัดกระทรวงกลาโหมรับผิดชอบมีองค์ประกอบสองส่วน คือศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปมีพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์เป็นหัวหน้า และคณะทำงานเตรียมการปฏิรูปเพื่อคืนความสุขให้คนในชาติมีหน้าที่กำหนดแนวทางในการเสริมสร้างบรรยากาศความปรองดองสมานฉันท์ซึ่งได้เดินหน้ารวบรวมข้อมูลข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีและคืนความสุขให้แก่คนในชาติอย่างยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่องจนสามารถจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดครบทุกจังหวัด โดยได้จัดกิจกรรมในทั้งสี่ภาคมาแล้วหกร้อยเก้าสิบหกกิจกรรมเป็นกิจกรรมลักษณะเสริมสร้างบรรยากาศปรองดองสมานฉันท์หกร้อยหกสิบแปดอำเภอและเป็นการจัดเวทีเสวนาหนึ่งร้อยสามสิบเวทีรวมทั้งสามารถจัดให้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้นำทางความคิดที่เคยเห็นต่างกันในพื้นที่จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบฉบับส่วนคณะทำงานเตรียมการปฏิรูปเพื่อคืนความสุขให้คนในชาตินอกจากจะมุ่งเน้นในเรื่องการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศได้แก่การร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตรวจค้นและจับกุมการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นอาวุธสงครามแรงงานต่างด้าวลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและทรัพยากรธรรมชาติการป้องกันการค้ามนุษย์การลักลอบการเล่นการพนันเป็นต้น ยังทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลการปฏิรูปจากทุกภาคส่วนเพื่อรวบรวมเป็นข้อมูลนำเสนอให้สภาปฏิรูปใช้ประกอบในการพิจารณาต่อไป โดยตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้รวบรวมข้อมูลจากทุกภาคส่วนรวมทั้งสิ้นมากกว่า สองร้อยสี่สิบ ผลงาน และจัดสัมภาษณ์แนวความคิดจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งเป็นบุคคลและเป็นกลุ่มโดยเชิญผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีประสบการณ์จากสถาบันการศึกษาภาคราชการภาคการเมืองภาคประชาสังคมรวมทั้งผู้มีส่วนขับเคลื่อนและมีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในการให้ข้อมูลจำนวน ยี่สิบห้า รายและกำลังจะจัดการประชุมกลุ่มผู้ร่วมให้ความคิดเห็นอีก สิบสอง ครั้งครั้งละไม่เกิน ห้าสิบ คนโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป นอกจากนี้คสช.ได้มอบหมายให้กลุ่มรักษาความสงบเรียบร้อยมีพลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่หนึ่งและผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเป็นผู้ดูแล โดยหัวหน้าคสช.ได้มอบหมายให้รับผิดชอบการจัดระเบียบสังคมและผู้มีอิทธิพล เร่งดำเนินการเริ่มตั้งแต่การปราบปรามบ่อนการพนันผิดกฎหมาย ตู้ม้าการพนันออนไลน์ทุกรูปแบบโดยเฉพาะการพนันฟุตบอลโลกตามมาด้วยการจัดระเบียบรถตู้โดยสารรถแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซึ่งได้แบ่งมอบความรับผิดชอบให้กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ดูแลเรื่องการจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในเรื่องค่าโดยสารที่สูงเกินเหตุและค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายให้ผู้มีอิทธิพล กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์รับผิดชอบการจัดระเบียบรถตู้โดยสารเริ่มงานด้วยการย้ายที่จอดรถตู้โดยสารบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและใต้ทางด่วนไปไว้ที่สถานีแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันซึ่งนอกจากจะเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วยังสามารถแก้ปัญหาการจราจรและตัดวงจรผู้ที่เรียกเก็บค่าหัวคิวที่จอดรถตู้เดิมด้วย ส่วนการจัดระเบียบรถแท็กซี่มีมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดเป็นผู้รับผิดชอบ ได้เริ่มปฏิบัติโดยการจัดระเบียบแท็กซี่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อไม่ให้มีปัญหาทิ้งผู้โดยสารกลางทางการเก็บค่าโดยสารเกินกำหนดการเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายและไม่ให้มีมาเฟียเรียกรับค่าตอบแทน และที่ถือเป็นหัวใจของการขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินคือกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ประชุมคสช.ได้เห็นชอบกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วงเงิน สองจุดห้าเจ็ดห้า ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทประมาณการรายได้ สองจุดสามสองห้า ล้านล้านบาทและเป็นงบประมาณขาดดุล สองจุดห้า แสนล้านบาท โดยงบลงทุนภาครัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดวงเงินไว้ที่ สี่แสนห้ ห้าหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า ของงบประมาณทั้งหมดเพิ่มขึ้นจากงบลงทุนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยละ สองจุดสอง โดยคาดว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หัวหน้าคสช.จะให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีหลักการของยุทธศาสตร์ที่สำคัญ คือการน้อมนำปรัชญาหลักการเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักในการปฏิบัติโดยพิจารณาให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด และแผนแม่บทอื่นๆเพื่อนำเสนอฝ่ายนิติบัญญัติพิจารณาต่อไป หากพิจารณาจากปรากฏการณ์ที่เห็นได้จากสังคมแล้ว แนวทางการขับเคลื่อนประเทศของคสช.ได้รับการตอบรับอย่างดีจากประชาชนโดยเฉพาะการจัดระเบียบสังคมและสิ่งผิดกฎหมายที่มีการดำเนินการอย่างเฉียบขาด อย่างไรก็ตาม ปัญหาต่างๆที่อยู่ระหว่างการจัดการแก้ไขนั้นเป็นปัญหาที่สะสมมายาวนานซึ่งหลายปัญหาต้องใช้ระยะเวลาในการสะสางและหลายปัญหาไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยคสช.เพียงลำพังแต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกกลุ่มทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนซึ่งคสช.ได้จัดลำดับความเร่งด่วนของงานเป็นเฉพาะหน้าระยะสั้นและระยะยาว ทุกงานได้เดินคู่ขนานกันไปพร้อมๆกันโดยเริ่มจากการใช้งบประมาณปี ห้าเจ็ด ไตรมาส สาม และจัดทำงบประมาณปี ห้าแปด ให้ประสานสอดคล้องกันให้เกิดความต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้คือภารกิจที่คสช.ได้ดำเนินการในรอบหนึ่งเดือน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของคสช.คือการคืนความสุขให้กับประชาชน โดยการลดความหวาดระแวงความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ลดการทุจริตคอร์รัปชันสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมให้ได้โดยเร็ว พร้อมกับนำทุกปัญหาที่มีผลกระทบโดยเร่งด่วนกับความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน การสร้างอาชีพรายได้ให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย สร้างกระบวนความคิดความรู้ให้กับประชาชนเพื่อให้เป็นประชาชนที่เข้มแข็งมีระเบียบวินัยเคารพกฎหมาย พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกและเพื่อให้พร้อมก้าวสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนและประชาคมโลกในโอกาสต่อไปโดยเร็วที่สุด อีกทั้งต้องเร่งแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มที่จะตกต่ำลงในระยะต่อไป ทั้งนี้คสช.พร้อมมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่ จนกว่าจะบรรลุภารกิจตามเจตนารมณ์ เพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชนตลอดไป
แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน